ประมาณสักสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ชาวพุทธเราสับสนมาก เกี่ยวกับ พุทธศาสนาหรือคำสอนของพุทธศาสนาในกรณี น้องแพรรี่กับ น้องไน เกิดกรณี ถกปัญหากันเรื่องของ วิธีการสอนวิธีการนำเสนอแล้วก็ลุกลามไปตอนนี้กลายเป็นชาวพุทธเริ่มสับสนอะไรคืออะไร ผม พุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่สามสิบสอง วันนี้อยากจะมา วิเคราะห์ให้ดูว่า กฎของ พุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยมันมีกฎอยู่นะครับ คือศาสนาที่จะเกิดขึ้นในประเทศในทั่วโลกเนี่ย คนที่อุปถัมภ์ก็คือพระมหากษัตริย์ เพราะนั้นพระล่วงท่านกำหนดกฎไว้แล้วว่า ศาสนาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องมีทั้งสามยานคือหีบยาน มหายานวัชรยานหีบยานคือสายพุทธศาสนาสายเถรวาทที่พวกเรา อยู่กันเถียงกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย ก็มีสาย มหานิกายกับ ธรรมยุตอันที่สองก็มหายานก็คือ อิสลามคือสายอิสลามคริสต์หรือศาสนาต่างๆที่ชาวโลกนับถือ และที่สำคัญก็คือวชิรยานก็คือไสยศาสตร์ สายวชิรยานคือไสยศาสตร์เหมือนหมอปลาหมอหลิวหรือพวกที่มีอภิญญาต่างๆเหล่านี้นี่คือเป็นกฎ ไม่ให้มีศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ และจะมีกฎหนึ่งที่ทุกคน ไม่ทราบ และทำมาตลอดและผิดตลอดและเจอปัญหาตลอด นั่นคือคือกฎการสอนกรรมฐาน ก็เรียกว่า มันมีกฎของประเทศไทยเลยนะเพราะทุกคนต้องเข้าใจ ก็เรียกว่าห้ามฆราวาสสอนกรรมฐานหรือการสอนกรรมฐานนี่อันตรายมาก อย่างเช่นน้องในนะสอนกรรมฐานเนี่ยมันจะเกิดอะไรต่างๆมากมายตามมานะครับอย่าลืมนะพระเจ้าถิ่น ก็คือสายธรรมยุตเขาจะไม่ยอมในจุดนี้แม้แต่ ธรรมชโยหรือสายธรรมกายก็ยังโดนนะครับหรือหลายๆอย่างเช่นสำนัก โพธิลักษณ์หรือสำนักยันตะต่างๆก็โดนเพราะฉะนั้นมันมีกฎกฎหนึ่งก็ว่าถ้าคุณอยากจะสอนกรรมฐานคุณต้องไปบวชอย่างเดียวต้องอยู่ในกฎต้องอยู่ผ้าเหลือง ถ้าคุณเป็นฆราวาสมาสอนเนี่ยมันอันตรายมากเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่น้องนายเนี่ยต้องระวัง อันนี้คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ทุกคนไม่เข้าใจจุดนี้ทุกคนบอกว่าปฏิบัติดีอยากจะเผยแพร่ถูกครับถูกแต่ว่าสิ่งที่ท่านมันเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นคำสอนต่างๆในพุทธศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะกรรมฐานเนี่ยสำคัญมากคุณมาสอนกรรมฐานสอนสมาธิให้กับ ชาวบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอันตรายเหล่านี้นี่เป็นกฎนะครับทุกคนไม่เข้าใจกฎนี้วันนี้อยากจะให้ ทุกคน อยู่กันอย่างสันติสุขไม่ต้องมาเถียงกันว่าใครเพราะนั่นเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมที่ดีสุดก็คือเป็น เป็นเอหิคือรู้ได้เฉพาะตนทำงานแต่เพราะนักฆราวาสนี่สำคัญบางคนอยากจะรู้อยากจะสอนอยากนู่นนี่อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนวันนี้อยากจะให้ทุกคน ศึกษาดีๆหรือว่า ปฏิบัติดีๆในเรื่องของ ศึกษาดีๆคำสอนพุทธศาสนาเนี่ยและแต่มุมมองคุณจะมุมมองจุดไหนเพราะนั้นสมถะวิปัสสนาก็ต้องมาเถียงกันอยู่ตลอดกาลในวันนี้ณวันนี้เองอยากให้ทุกคนมาเข้าใจว่ามันเป็นกฎนะครับเป็นกฎเพราะนั้นทุกคนที่มาในสายฆราวาสถ้าคุณอยากจะสอนกรรมฐานต้องไปบวชอย่างเดียวนะครับเพราะเหมือนกับคุณอยากจะอยู่ในกฎคุณต้องไปอยู่ในกฎอย่างเช่นผ้าเหลืองอยู่กฎผ้าเหลืองคุณต้องถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณจะสามารถจะสอนตรงนี้ได้นี่คือเป็นจุด ละเอียดอ่อนมากเพราะนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกคน มองทำไมศาสนาหรือแต่ละต่างตั้งแต่ประวัติศาสตร์ที่เป็นต้นมาเนี่ย การสอนกรรมฐานสำนักต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะฆราวาสเนี่ยจะเจอปัญหาเยอะมากมายเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้ควรจะงดหรือควรจะไม่ควรทำและเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในวันนี้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่พูดมันถูกคนละมุมแต่ว่าไม่เข้าใจกฎเพราะนั้นวันนี้ อยากให้พุทธศาสนาของเราเดินอยู่ได้โดยเฉพาะชาวพุทธเราเริ่มสับสน ว่าใครเก่งไม่เก่งมันไม่เกี่ยวเพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ย อ่ามันจะเป็นตั้งแต่ฌานหนึ่งฌานสองสามนั้นเป็นระดับของมันแต่เราเราจะมาอ่า อวดอ้างนู่นนี่ไปมันก็กลายเป็นปัญหาเหมือนกันในวันนี้อยากจะให้ทุกคนเข้าใจกฎ อันนี้เป็นกฎของอ่าศาสนาอะไรกฎของประเทศไทยสวัสดีครับ